กลับมาอีกครั้งสำหรับแบรนด์เครื่องเสียงคุณภาพดีราคาเข้าถึงได้อย่าง Tronsmart ที่รอบนี้ได้ออกลำโพงพกพารุ่นใหม่ล่าสุดในชื่อ Tronsmart T7 ลำโพงพกพาดีไซน์สวยที่ต่อยอดมาจาก Tronsmart T6 เลยนะครับ โดยรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับ Bluetooth 5.3 จุดเด่นก็คือมิติเสียงให้รอบทิศทาง 360 องศา พร้อมไฟ LED ที่ทำให้ดูมีชีวิตชีวามากขึ้น อีกทั้งตัวนี้ยังมีมาตรฐานการกันน้ำถึงระดับ IPX7 และสามารถเชื่อมต่อเป็นสเตอริโอได้อีกด้วยนะครับน่าจะถูกใจสายปาร์ตี้แน่นอนกับราคาเพียงแค่ 1,990 บาทเท่านั้นครับ สำหรับภาพรวมและดีไซน์ ตัวลำโพงเป็นรูปทรงกระบอกนะครับ วัสดุเป็นพลาสติกสีดำด้าน ให้ความรู้สึกสปอร์ตแข็งแรงดุดัน ที่บริเวณด้านบนนะครับ ก็จะปั๊มแบรนด์ Tronsmart พร้อมไฟ LED ล้อมรอบ ซึ่งจุดที่เราชอบก็คือปุ่มปรับเสียงข้างบนนะครับ ที่จะเป็นปุ่มหมุนเกลียวสามารถบิดได้นะครับตรงนี้ทำให้นอกจากจะโดดเด่นสวยงามแล้วยังใช้งานปรับเสียงได้ง่ายมากๆอีกด้วย มาถึงบริเวณด้านหลังก็จะมีสายคล้องหิ้วมาให้ สามารถถอดเปลี่ยนได้ ถัดลงมาก็จะเป็นในส่วนของปุ่มควบคุมแบบ physical มาให้ 5 ปุ่ม ก็จะมีทั้งปุ่มเปิดปิด เล่นเพลงก่อนหน้า เล่นหยุดเพลง ปุ่มเพลงถัดไปแล้วก็ปุ่ม Sound Pulse ที่จะเป็นปุ่มปรับจูนเสียงตามฉบับของ Tronsmart นั่นเอง ถัดลงมาก็จะเป็นช่องชาร์จ Type C แล้วก็ช่องเสียบการ์ดนะครับ ส่วนน้ำหนักของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 887 กรัม ก็ถือว่าเกือบๆโล กำลังดีพกพาง่ายทีเดียวครับ มาดูการเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้รองรับการเชื่อมต่อผ่าน Bluetooth 5.3 รุ่นใหม่ล่าสุด ก็จะโดดเด่นในเรื่องการเชื่อมต่อที่ป้องกันสัญญาณรบกวนได้ดี แล้วก็กินพลังงานน้อยกว่ารุ่นก่อนหน้าครับ ซึ่งการเชื่อมต่อไม่ยากเลยครับ เพียงแค่กดเปิดเครื่องลำโพงก็จะเข้าสู่โหมด Pairing ทันที ส่วนใครที่มีลำโพง 2 ตัวนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อกันได้ โดยกดปุ่ม Sound Pulse 2 ครั้ง ลำโพงเขาก็จะเชื่อมต่อกันเองโดยอัตโนมัติแล้วครับ แล้วก็จะเล่นเสียงเป็นสเตอริโอด้วยครับ มาดูสเปคอื่นๆกันบ้างนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ให้มา 12 ชั่วโมง การกันน้ำครับระดับ IPX7 เอาลงเล่นน้ำเอาไปจุ่มน้ำได้เลย และนอกจากนั้นตัวนี้ก็ยังมี Built-in Microphone มาให้ ก็สามารถใช้รับสายพูดคุยโทรศัพท์ผ่านเจ้าลำโพงตัวนี้ได้เลยครับ ในส่วนที่เราชอบของตัวนี้เลยก็คือเรื่องของไฟวงแหวน LED ก็สามารถปรับโหมดไฟได้ถึง 4 โหมด โดยวิธีการเปลี่ยนโหมดก็ง่ายๆครับ เพียงแค่กด 1 ครั้งที่ปุ่มเปิดเครื่อง ก็จะเปลี่ยนโหมดไฟหรือว่าปิดไฟได้จากปุ่มนี้เลยครับ นอกจากนั้นนะครับ ตัวนี้ก็ยังมาพร้อมกับแอปพลิเคชัน ก็เรียกได้ว่าแอปเขาก็ใช้งานง่ายไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนะครับ ซึ่งเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเจอเจ้าลำโพง Tronsmart T7 ก็จะบอกสถานะแบตเตอรี่ ถัดมาหน้าที่ 2 ก็จะเป็นในส่วนของ Music Preset โดยจะมีให้เลือกทั้งหมด 5 แบบตามแนวเสียงที่ชอบนะครับ และในส่วนช่องสุดท้ายครับ อันนี้จะเป็น Customize เมื่อเรากดเข้าไปก็จะสามารถปรับ EQ ได้อย่างอิสระตามใจชอบของเราเลยครับ จุดนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆครับ มาดูส่วนสำคัญกันบ้างครับ สเปคเสียงตัวนี้ก็มีกำลังขับอยู่ที่ 30 วัตต์ โดยจะมี tweeter ให้มา 2 ตัวนะครับ หันออกด้านซ้ายและด้านขวา แล้วก็วูฟเฟอร์อีก 1 ตัวที่จะยิงลงพื้น เพื่อให้เสียงเบสเนี่ยมีความกังวานและลงได้ลึกมากยิ่งขึ้น แล้วก็การตอบสนองความถี่นะครับ ตัวนี้ก็ได้ตั้งแต่ 60 เฮิรตซ์ถึง 20 กิโลเฮิรตซ์เลยทีเดียว ซึ่งน้ำเสียงตัวนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวลองไปฟังกันดูครับ
Why am I the only one who's left in the rain with nobody to hold on to? Why am I the only one who's feeling this pain when there should be two of us? I'm waiting for the right time to change this even more. Losing is for losers, and that is not an
Watch me educate. Yeah, we been could've started, but it's never late. Do it for my kids, kids, yeah, let's set it straight. Do it for your kids, kids, gotta set it straight. It's time to regulate.
You should let me know if you want this truth. Do the use make me feel crazy? A little crazy for you. Yeah. I think about you and
Now I'm in the game, I was on the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. Run it up. First it with the Beamer, now I want the Benz. Spending all the back like here I go again. Outside says chirp, not a camera phone. Told you I'ma make, keep the channels on. Why you acting different when the camera's on? Why you acting different like your paper long? 8 day wake up and
มาในเรื่องเสียงกันบ้างนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีเกินคาดเลยทีเดียว เป็นลำโพงที่ฟังสนุก เนื้อเสียงดี เสียงเบสเนี่ยมีมวลหนาใหญ่ แน่น แรงปะทะหนักแล้วก็ลงได้ลึกครับ ปลายเสียงเนี่ยเก็บตัวได้ไวไม่ย้อย ไม่มีการรู้สึกว่าเบสบวมเลยครับ เสียงกลางก็จะมีความสว่างและก็กว้าง เนื้อเสียงเคลียร์ได้ยินรายละเอียดเครื่องดนตรีได้อย่างชัดเจน เสียงสูงก็จะมีความใส พุ่งออกมาอยู่ด้านหน้าเล็กน้อย มีความเป็นธรรมชาติ เสียงแหลมไม่ได้บาดหูเลยครับ ส่วนเรื่องเวทีเสียงนะครับก็ค่อนข้างกว้าง ไม่ว่าจะหันลำโพงไปทางไหนก็ได้ยินครบถ้วนอยู่ครับ แต่เราก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆลองปรับ preset EQ ดู เชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะถูกใจครับ อย่างพวกโหมด Sound Pulse เนี่ยก็จะทำให้ย่านเสียงกลางและเสียงสูงพุ่งออกมา แสดงรายละเอียดได้ดีขึ้น หรือถ้าใครเป็นสายตืดครับแนะนำนะครับตัว Deep Bass เนี่ยรับรองว่าเบสหนักขึ้น ลึกขึ้น ถ้าตั้งบนโต๊ะก็รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนเลยครับ สรุปกันดีกว่าครับ เจ้า Tronsmart T7 ตัวนี้ก็เป็นลำโพงพกพาที่น่าสนใจมากๆตัวหนึ่ง ไม่ว่าจะดีไซน์ที่เขามีไฟ LED แล้วก็ระบบเสียงรอบทิศทางด้วยนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ก็อึดๆ แล้วก็กันน้ำได้ด้วยนะครับ ใครจะเอาไปตี้ริมสระก็สบายใจได้ ก็ถือว่าเป็นลำโพงพกพาอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้และก็คุ้มราคามากๆ เพียงแค่ 1,990 บาทเท่านั้นครับ หากเพื่อนๆสนใจเจ้า Tronsmart ตัวนี้พวกเราก็แนบลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ หรือว่าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ถามเราได้เลยนะครับ ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Channel เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ